ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยตัวประเสริฐของพระราชา ประกอบด้วยองค์สมบัติ8ประการ สมควรเป็นม้าต้น ม้าทรง ย่อมถึงการนับว่าเป็นราชพาหนะได้ทีเดียว องค์สมบัติ8ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยตัวประเสริฐของพระราชาในโลกนี้ ย่อมมีกำเนิดดีทั้งสองฝ่าย คือ ฝ่ายมารดาและบิดา เกิดในทิศที่ม้าอาชาไนยตัวอื่นเกิดกันหนึ่ง ย่อมบริโภคของกินที่เขาให้สดหรือแห้งก็ตาม เรียบร้อยไม่เรี่ยราด หนึ่ง ย่อมรังเกียจที่จะนั่งหรือนอนทับอุจจาระปัสสาวะ หนึ่ง เป็นสัตว์ยินดี มีการอยู่ร่วมเป็นสุข ไม่รบกวนม้าเหล่าอื่น หนึ่ง เป็นสัตว์เผยความโอ้อวด ความพยศคดโกงแก่นายสารถีอย่างเปิดเผย หนึ่ง นายสารถีพยายามปราบความพยศคดโกงเหล่านั้นของมันได้ หนึ่ง เป็นสัตว์ลากเข็นภาระ เกิดความคิดว่า ม้าอื่นจะเข็นภาระได้หรือไม่ก็ตาม สำหรับภาระนี้เราเข็นได้ อันหนึ่ง เมื่อเดินก็เดินตรงตามทาง หนึ่ง เป็นสัตว์มีกำลังวังชา คือ ทรงกำลังไวอยู่จนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยตัวประเสริฐของพระราชา ประกอบด้วยองค์สมบัติ8ประการนี้แล สมควรเป็นม้าต้น ม้าทรง ถึงการนับว่าเป็นพระราชพาหนะได้ดีทีเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุประกอบด้วยธรรมะ8ประการ ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมะ8ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมระวังในปาฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย 1. ฉันโภชนะที่เขาถวาย เศร้าหมองหรือปราณีตก็ตาม โดยเคารพไม่รังเกียจ 1. เกลียดแต่กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต และการถึงพร้อมด้วยธรรมะอันเป็นบาปอกุศล 1. เธอยินดีอยู่ มีการอยู่ร่วมเป็นสุข ไม่รบกวนภิกษุเหล่าอื่นให้เดือดร้อน 1. เปิดเผยความโอ้อวด ความพยศคดโกงตามเป็นจริง ในพระศาสดาหรือในเพื่อนพรหมจรรย์ผู้รู้แจ้ง พระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจรรย์ย่อมพยายามช่วยกำจัดความโอ้อวดเป็นต้นเหล่านั้นของเธอได้ 1. อันหนึ่ง ย่อมเป็นผู้ศึกษาสำเนียก คือ ใฝ่ใจอยู่ว่าภิกษุเหล่าอื่น จะศึกษาหรือไม่ก็ตาม ข้อนี้เราจะศึกษา เมื่อปฏิบัติย่อมปฏิบัติตามทางตรงทีเดียว ในข้อนั้นพึงทราบทางตรงดังนี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ 1. เป็นผู้ปรารภความเพียรอยู่ว่า เลือดเนื้อในร่างกายของเราจงเหือดแห้งไป จะเหลืออยู่แต่หนัง เอ็น กระดูกก็ตามที เรายังไม่ได้บรรลุอิทธิผล ที่จะพึงบรรลุได้ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบักบั่นของบุรุษแล้ว จักไม่หยุดความเพียรเป็นอันขาด 1. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ประกอบด้วยธรรมะ8ประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า